Samsung เปิดตัว Galaxy A สี่สิบสอง 5G มือถือ 5G ที่ราคาถูกที่สุดจาก Samsung ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้เปิดตัวมือถือ 5G ราคาที่สุดของค่ายนะครับในไทยเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็มาพร้อมแผ่นหน้าจอ Super AMOLED หกจุดหก นิ้ว และกล้องหลัง สี่ ตัว ตัวหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ในราคาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับหน้าจอแสดงผล A สี่สิบสอง 5G ตัวนี้ใช้หน้าจอ Infinity U ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด HD Plus แผ่นหน้าจอ Super AMOLED อันเลื่องชื่อของ Samsung นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วฝั่งใต้จอ ด้านหน้าก็ให้กล้องหน้าเซลฟี่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ส่วนด้านหลังบอดี้จะมีลวดลายแบบโฮโลแกรมนะครับ และมาพร้อมกล้องหลัง สี่ ตัว ตัวหลักให้มา สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ในเรื่องของความแรงตัวนี้มาพร้อมชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ทาง Samsung ก็เคลมไว้นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่แรงและเร็วที่สุดถ้าเทียบกับมือถือในซีรีส์ A ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ 5G ในไทยทั้ง สอง แบบ เอ็น ยี่สิบแปด เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ เอ็น สี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับทำสปีดสูงสุด สามพันเจ็ดร้อย เมกะบิต per second เหลือๆนะครับแพ็กเกจเน็ตเราไม่ถึงซะด้วยซ้ำในเรื่องของ RAM ตอนนี้ให้มา แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่ม microSD card ได้ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์มี fast charge สิบห้า วัตต์นะครับ สเปคโดยรวม Galaxy A สี่สิบสอง 5G ใช้หน้าจอ Super AMOLED หกจุดหก นิ้ว Infinity U ความละเอียด HD Plus ตัวชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รองรับ microSD card สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ กล้องหลัง สี่ ตัว ตัวหลัก สี่สิบแปด ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวที่สอง Ultra Wide เอฟ สองจุดสอง ตัวที่สาม Macro ห้า ล้าน เอฟ สองจุดสี่ และเลนส์ Depth ห้า ล้าน เอฟ สองจุดสี่ กล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน เอฟ สองจุดศูนย์ มาพร้อมบลูทูธเวอร์ชันห้า ตัวเครื่องมี NFC มีช่องแจ็ค สามจุดห้า มิล แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อใช้ USB Type-C แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มี fast charge สิบห้า วัตต์ รองรับการสแกนนิ้วใต้จอนะครับ มาพร้อม One ยู ไอ Core บน Android เวอร์ชันสิบ ตัวนี้ก็มีให้เลือก สาม สีนะครับ มีสีดำ สีขาว แล้วก็สีเทาสำหรับใครที่สนใจ ตอนนี้ Samsung ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับเคาะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และก็มีโปรพิเศษนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องแบบติดสัญญาผ่านโอเปอเรเตอร์จะลดราคาเหลือ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อย่างไรก็ตามก็ต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป